สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมอควาเรียมนะครับ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่น้องผมเนี่ยศึกษาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ น้องผมก็เลยอ่ะพาไปเยี่ยมชม ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีสัตว์ทะเลแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับ บางอย่างเนี่ยผมเคยเห็นแล้วบางอย่างเนี่ยผมไม่เคยเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเออนะก็จะมีแบบอะไรที่ว่ามันแบบเออค่อนข้างจะสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับโอเคจะเป็นยังไงก็สามารถไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
อันนี้คือเรื่องแมงกะพรุนมันเป็นแบบว่า
เฮ้ย
แมงกะพรุนสีนะ
โว้
มันเรืองแสงด้วยนะ
ใส่ถ่ายกี่ก้อนนะ
สองจุดห้าหกก้อน
เรื่องแสงเรื่องแสงเองหรือจากไฟ เรื่องแสงจากไฟใช่ไหมแต่เกม ปกติสีขาวใช่ไหมครับ
ปกติก็สีใสใช่ไหมล่ะ
อ๋อถ้าไฟเป็นก็คือไฟ ไฟส่องจากไฟ
มันเรืองแสงอัตโนมัติ
ไม่
แมงกะพรุนสีแดง
เชื่อน้องเขา
เนี่ยเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นช่องชาร์จอยู่ตรงตูดมันอะ
อ่า
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นช่องชาร์จอยู่ <laughs> โอเคโอเค โอ้
อันนี้
โหมีหลายสีเลยบอสบอสมันมีหลายสีเลยบอสมันมีหลายสีเลยบอสมาดูดิ เฮ้ยมีหลายสีเลย
อันนี้แมงกะพรุน rgb
เฮ้ยเฮ้ยแมงกะพรุน เฮ้ย อันนี้
นี่คือ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ว่าตัวเล็กแล้วใช่ไหม
อ่า
อันนี้เล็กกว่า เล็กกว่าดูเทียบดูเทียบกับนิ้วโป้งอะเนี่ย โอ้โหมันใสจนมองมองมองแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะ โอ้
นี่นี่วิวัฒนาการแมงกะพรุนนะ
เอ้ยวิวัฒนาการ
แมงกะพรุนทั่วไปนะ
อ่ะฮะ
แล้วมันจะมาเป็นแมงกะพรุนกล่อง
อ่ากล่อง
พอกล่องกล่องเสร็จปุ๊บมันจะแปะหน้าพัสดุแล้วแล้วก็ไปส่งต่อ
ตลกไหมเนี่ย <laughs> กำลังฟังอยู่ว่าจะได้ความรู้อะไรหรือเปล่า อ่าโอเคอันอันอันนี้อะไรเมกะบังเมกะพรุนคริสตัล
อันนี้แมงกะพรุนคริสตัล อันนี้แมงกะพรุนน้ำสิง
โอ้ย เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแมกะพรุน rgb วะ เฮ้ย
ไม่เรียง
มันเป็นหน้าจอแบบไอ้นี่หรือเปล่าหน้าจอทีวีแบบว่าทำไมทำไมมันดูแบบมันดู smooth มากเลยอะ
เนาะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
เนี่ยอันนั้นอันใหญ่มาก
อ๋อ เออ
แมงกะพรุนนี่มีกี่ขาเนี่ยสี่ขา
เฮ้ยเนี่ยมันตรงตรงหนวดหนวดมันดูแบบมันแบบเป็นควันควันเลยนะวันนะ
ไม่ แมงกะพรุนมีหกขา
รู้ได้ไงเพราะมันเป็น
ถ้าแมลงกะพรุนเนี่ยมีแปดขา
เออขอบคุณมากไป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 ดูตู้อื่นไป ไปไปดูตู้อื่นไป
ปลาเนี่ย
<laughs> อ่า
คือการขว้างสิ่งของออกไปข้างหน้า
ครับ
ปลา
ตลกไหมเนี่ย
อันนั้นชื่อ นาน่า
ไหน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 ไปชี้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 
อันนี้นาน่า
นาน่าเออ
อันไอตัวนู้นนีนี่
อ่า
อันนี้นีโม่นี่ตัวใหญ่สุดเลยนีโม่
อ่า ไอ้ยนี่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 ไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ย
อันนี้ ฟ้าใส
เดี๋ยวเราทำไปชื่อมันไทยไทยจังเลย
เออ
<laughs> ทำไมชื่อมันไทยไทย
เอาเป็นปลาอยู่ประเทศไทยไงมันต้องเปลี่ยนชื่อ
อ๋อปลาปลาข้ามชาติ
ใช่
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นตัวตัวตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่นะ
อ๋อก็ปลาพวกนี้ก็จะอยู่เขตปะการังเป็นหลัก
ยังไง
โอ้ยตัวนี้เห็นชัดเลยนะเนี่ย
อันนี้คือ
ครับครับแมงกะพรุนครับ
อันนี้เป็นแมงกะพรุนถ้วยสี
อ๋อถ้วยสี มันมีกี่ประเภทในแมงกะพรุนเยอะเยอะมากเลยใช่ไหม
เออมันมีขาไม่เท่ากัน
มีมีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเนอะ
มีไก่บ้าง
ปกติมันมีกี่มีกี่หนวดเรียกหนวดหรือขา
ไม่มี หนวดหรือขามันที่เป็น
อันนี้จะเป็นหนวดค่ะ
หนวดเหรอเออ
อืมหนวด
เอาหนวดมันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันนับไม่ได้มันเยอะค่ะ
มันเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แมงกะพรุน
คือไอ้ตัวเล็กคือลูกลูกเขาใช่ไหมหรือไง
ใช่ค่ะเป็นลูกเป็นตัวเล็ก
โอ
อ๋อถ้าโตมาอย่างนี้
้
ใช่
มันสวยอ่ะ
แล้วเขาผสมพันธุ์กันยังไงคะเหมือนปลาไหม
เออไม่ค่ะคือตัวผู้ตัวเมียจะปล่อยไข่ออกมาแล้วตัวผู้ก็จะปล่อยสเปิร์มแล้วมันก็จะผสมพันธุ์กันข้างนอกค่ะ
ข้างนอก
ใช่
อืม
อืม
คล้ายๆอะไรนะ
แล้วแสดงว่าพอเขาผสมพันธุ์เสร็จไข่ก็จะลอยฟ่องฟ่องฟ่องในน้ำเลย
ใช่ค่ะ สายพันธุ์นี้จะพอผสมพันธุ์แล้วมันก็จะเริ่มเป็นตัวเล็กค่ะจะเริ่มออกเป็นตัว
อืม อืมอืม อ๋อเอาเป็นตัวได้เลยอืม
แล้วเขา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 ทานอะไร
เขาทานแพลงก์ตอนค่ะเป็นแพลงก์ตอนเป็น
อ๋อ
สัตว์ตัวเล็กๆค่ะ
อืม
ไม่มีทั้งวันมันก็ไปแค่นี้
เออทั้งวันก็ว่ายแค่นี้แหละ
อ่าไปไปตัวอื่นมากเยอะเยอะ
มันไม่เบื่อเหรอ
มันบ้ามันอาจจะเบื่อแหละแต่มันพูดไม่ได้แค่นั้นนะ
สิเลนมานั่งต่อย
อันนี้เป็นปลาสงวนนะ
ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นปลาสงวน
ปลาหางกระดิ่ง
เชี่ย
นี่ปลาทู
โว้
ปลาอะไรวะ
ใช่เหรอ
ปลานวลจันทร์
ปลาปลานวลจันทร์ เออแต่คล้ายๆปลาทูอยู่
อ่าคล้าย
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนซะทีเดียว
ๆนวลจันทร์ก้างเยอะ
ไอ้นี่นี่มีปลาวัว
เอ้ยนี่อะไร
ปลาวัว
ปลาวัวไหนไหนไหน
เขาอยู่บริเวณน้ำก่อย
อ๋อปลาวัวหางพัด เอาหายไปไหนละอ๋อนู่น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 
อันนี้อะไรกัน
เอ้ยอันนี้เขามีต้นมะพร้าวด้วยเหรอ
นู่นนู่นไปตกนู่น
ก็ ตลาด โอ้
จำได้แต่ก่อนมันจะเป็นปลาไหลตัวนี้
อ๋อ
เขาเปลี่ยนอยู่
เอ้ยบอสบอสเขาไอปลาฝูงนั้นมันทำอะไรกันนะ นี่คืออะไร ทำไมมันทำไมมันมา
อันนี้ปลาซาดีน ทำปลากระป๋อง
มั่วไอ้วัด
อะไร
เนี่ยมันมันรวมตัวกันทำอะไรอ่ะมันประท้วงอะไรมา
ออกซิเจนอ่ะ
ใช่อ่ะออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนก็อยู่นี่นี่
เออออกซิเจน
นั่นไงว่าเขาปล่อย
ใช่ไหม
ปล่อยอาหารป่ะ
อาหารเหรอ
ไม่ทราบได้
ว้าว
ปลาขยง
ไม่เป็นยัง
โอเค
ปลาเห็ดโคน็
ก
อ๋อนี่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 ปลาเห็ดโคนนี่
เอามันอยู่กันเป็นกลุ่มเหรอ
มันก็ไม่ตีกันเนาะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้ยมันต่อแถวว่าดูมันต่อแถวดูมันต่อแถว
อ่ะวนเลย
เฮ้ยนี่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 มันต่อแถวมันต่อแถวด้วย
มันนะมีหนวดอะปลาขยง
ว้าว อันนี้อะไรปลานกเขาลายขวาง
ไอตัวนู้น
อ่า
ปลา นกเขาเฟสขวาง
ฮะ
ลายกับเฟสนะ
เอ้ยนี่คือแสง
ใช่อันนี้สำหรับนั่งได้ได้หนึ่งท่านนะ
นี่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  นี่คืออะไรสำหรับหนึ่งท่าน
นั่งได้คนเดียวข้างบนเลย
นั่น ทำไมอ่ะ
ไหมขึ้นไหมขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าไงนะว่าไง
มาถ่ายรูปเลย
อ๋อถ่ายรูป
one person
อ๋อนี่ไงให้ไปนั่งตรงนั้นนะ
เอายืน
ว้าว
ยืนถ่ายรูป
แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะวัด
สวยนะ
สายไฟทะเลเหรอ่ะ
มันเป็น เออเป็นสาย
ตรงนั้นตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะสายไฟทะเลไหม
สายไฟทำไม
อันนี้เขาสตาร์ทมาจากของจริงนะ
อ๋อ
ปลาคุยกันรู้เรื่องเลย
อันนี้ลานเรียนรู้ชาวเล
เอ้ยมันมีให้จับด้วยนี่
ฮะจับได้เหรอ
จับจริง
เฮ้ยจริงเหรอ
ให้เขาล้างมือเนี่ยล้างมือก็จับได้
เออมันมีจุดล้างมืออะ
คือมันไม่ใช่จับหรอกคือแตะแตะ
อ๋อนี่ไง touch touch pool นี่สัมผัสทะเลสัมผัสสัตว์ทะเล
นี่มันเวลาแตะ
น้ำทะเล
เอ้ยทอช
น้ำทะเล
แล้วไหนปลาดาว
เฮ้ยนี่นี่นี่ปลาปลาบอสปลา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  ไปแตะได้ไปแตะได้บอสไปแตะได้ เห็นไหม โอ้โห อ่ะพี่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 แตะพี่แตะไม่ได้มันมีไอ้นี่อยู่ นาฬิกา อีกข้างก็ต้องแตะถือกล้อง
ล้างมือก่อน
โอเคล้างมือก่อน
นำสัตว์ขึ้นมาจากน้
อ่ะแตะไปเลยแต่น้ำทะเล
อ่า
อะไรแตะได้
ไหนปลาดาว
ปลาดาว
มันกระดาวกระดาวไหน
ตั้งแต่ปลาดาว
อ๋อมีปลาดาวด้วย
มันมีรูปปลาดาว
นี่ไง แตะได้เออ
เดี๋ยวหาก่อน
มันมีแต่หอยอะว่า
นี่คือปลาดาว
มีแต่หอยมีมีมีแต่หอยกับปลาเนี่ย
ไปน้ำทะเล
เรียกเรียก
ดีดดีดนิ้วเรียกๆอะ
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลายหลายก้อนเลย
ก็ป่า
หินอะ
ตื้อดิ
เฮ้ยไปเลยบอสไปเลยจับเลย
เอ้ยหนุ่มอะ
ฮะ
อะไร
นุ่มเหรอ
ปะการัง
มันเหมือน
ฟองน้ำ
ไม่ใช่ ฟองน้ำที่แข็งมาก
อ่ะเรานุ่มหมายความว่ายังไงวะ
แต่ผิวมันผิวมันขนๆอะ
อ๋อ
อ๋อ ปูน
ก็คืออะไร
อันนี้คืออักษร
อักษรเบล
อักษรเบล
เอ้ย
อ๋อคือ เดี๋ยวแปลให้ฟัง
อ่า
อ่าแปลฟัง อะไรกัน
ปลานีโม่เป็นสัตว์ทะเล น้ำเค็ม ตอนนี้ ปลานีโม่จะมีสองสีคือสีส้มและสีขาวตามลายของมัน ปลานีโม่ มาจากเรื่อง Little Mermaid
เออ ไปไปไป
Little Mermaid
ไปไปมึงมามาจะตั้งแต่ไอ้เป็น Little Mermaid แล้ว
นี่ไงนีโม่ไง
เอ้ยเอ้ยนิโม
ไอเนี่ยปิงไง
นิโมเฮ้ยเนี่ย
ปิงทะเล
ปิงทะเลที่ว่าถ้าเราไปรูปๆแล้วมันจะพ่นแบบเป็นใยขาวๆใช่ไหม
อันนั้นแมงมุม
น้ำมันพ่น
ไม่ใช่ไอ้อย่างนี้แหละ
อ๋อพ่นน้ำ
ไอ้อย่างนี้แหละ
ไหน
ใช่เปล่าใช่เปล่า เฮ้ยบอสมีสัตว์อะไรนะยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ใต้น้ำ โอ้
ใต้ทะเล
นี่ฉลามอ่ะตัวอะไรวะ
เออฉลาม
เฮ้ยฉลามเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่มันมีฉลามจริง
จริงจริงเดี๋ยวไปดูข้างบนได้ลูกมีมี
โอ
ตัวใหญ่
้
ตัวใหญ่
อุ้ยนี่ปูปู
โอ้พี่บิ๊กเบิ้ม
ปูทะเล ชัดเลยนะลงไปตรงนั้นเลยนั่นน่ะ
โอ้นี่โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ปลาเนี่ย
มาแล้วฉลามมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
โอ้มาเป็นฝูงเลยโอ้้ปลาทู
โอ
ไหลเลย
ปลาทูตัวแค่นี้กินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
กินได้ทั้งอำเภอเลย
นี่คืออะไรร้านหนังสือเอ้ยมีมีร้านหนังสือใต้ทะเลด้วยเหรอวะ
ต้องเป็นร้านที่ปลาเขาช่วยกันเขียน
ปลาไปเขียน อ๋อเรื่องราวชีวิตตัวเอง
ปลาเขียน ถูกต้องมันจะเป็นแบบว่าเออเรื่องราวชีวิตของปลา แต่ว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้าง
อ๋อ
จบละ
ฮะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แค่เนี้ยอันนี้เหมือนปริ้น สาม ดี เลยอะ
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ปริ้น สาม ดี อะ
อะไรนะ
ไอเนี่ย ทรี ดี ปริ้นอะ
อะไร
จะเป็นตัวของบ้านปะการังครับ ใช้ปูนปริ้นโดยใช้
อ๋อ
ทรี ดี ปริ้นครับสำหรับให้ปะการังลงเกาะแล้วก็เป็นที่อยู่ของพวกสัตว์น้ำครับ
อืม
อืม
อ่าข้างในก็จะมีเป็นที่เป็นปูนตัวนี้อยู่ครับ
อืม
ก็อยู่บริเวณกลางๆบ่อจะมีปะการังเกาะอยู่ครับแล้วก็
อ๋อนั่นไงนั่นไง
บางครั้งก็จะมีแถบน้ำเข้าไปอยู่ข้างในช่อง
อื
แล้วก็เมื่อเช้าจะมี
ม เอ้ยเอ้ย เฮ้ยจับจับวัดจับขึ้นมาจับขึ้นมา อ๋อมันมันแค่อะไรอะมันรูปเหรอ เฮ้ยนู่นนู่นนู่นบอสบอส เนี่ยบอสบอสทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ย เนี่ยไปไปไปดูทางขวานั่นน่ะ โบกมือโบกมือเพื่อช่วยนั่นน่ะ slap slap for help อะวะ เนี่ยนู่นนู่นนู่นบอสไปไปไปเต่าอ่ะทางขวาเห็นป่ะไปเต่าไปเต่า
ปลาตัวนั้นหัวเราะใส่แล้วอ่ะ จับเขาไม่ได้อะ
ว้า
หัวเราะใส่แล้ว
มันมันต้องไปยืนอ๋อเนี่ยไอเซนเซอร์เซนเซอร์อยู่ข้างหน้านั่นเหรอ เอ้ยไปจับไปจับว่าไปจับไปจับไปจับ ทำไมหรือหรือว่าหรือว่ามันไกลมันไกลเกินเซนเซอร์จับไม่ได้อะ
เนี่ยมันต้องเก็บขยะทะเล
อ๋อต้องเก็บขยะ
เต่ามันติด
อ๋อมันมีไอ้นั่นน่ะไอ้ถุงถุงขยะ มันเลยจะต้องเอามือเอามือไปแตะเพื่อช่วย อ๋อ เออน่าสนใจน่าสนใจ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนแบบฉากในหนังยังไม่รู้อะ
สควิดเกมเนี่ย
ฮะ
อันนี้จะเป็น
<laughs> สควิดเกม
จำลองเกี่ยวกับระบบนิเวศหญ้าทะเล ที่เห็นในนี้ก็จะมีอันนี้จะเป็นปลาเห็ดโคนครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกลุ่มพวกปลาสลิดทะเลครับแล้วก็
อืม อ๋อ
น้องที่คล้ายๆกับปลาตีนตรงนั้นจะเป็นปลาบู่ทะเลครับ
อ๋อ
จะมีปิงทะเลอยู่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่เลย
นี่เขาอยู่นิ่งจังเลยเนาะเขาไม่เคลื่อนไหวเหรอหรือว่าไง
ใช่ ใช่ครับเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหว
เออนิ่งเลยนะ ปลาปลาปลาอะไรนะปลาปลาโคนเหรอ
อ่าปลาตีนปลาตีน
ปลาเห็ด
ปลาเห็ดโคน
อันนี้ปลาเก๋าป่ะ
อันนี้จะเป็นปลาวัวหนอนดอก
ปลาปลา น่ารักน่ารัก
เออน่ารักน่ารัก
อันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาวัว
เอ้ยมันมีมีมีหงอนด้วย
มีหงอนด้วย
ปลาสลิดทะเล
เออ
เออ
อันเนี้ยวัดปลาหมึกยักษ์อะ ปลาหมึกปีศาจ สั่งจาก dark web เนี่ยสเนี่ยเนี่ยปลาหมึกปีศาจสั่งจาก dark web โอ้
มันคือ เป็นแสงไฟ
โอ้โอกินาวา
เป็นปลาญี่ปุ่น
เจ
ไอตอนนี้ชื่อ
โอโคนิจิวะ
ในคนนี้ว่า
นะว่า
โคนิจิวะ
โอ้ไหนเขาไปกินอาหารตรงนู้นน่ะเขาหย่อนอาหารไว้อ่ะ
นี่คือนั่นคืออะไรอาหารเหรอ
อะไรอะซัมติง
เป็นโอนิกิริจากญี่ปุ่น
อ๋อ
นี่เป็นอาหารสักอย่างเนาะ
คาริบเบียน เดี๋ยวจะมีกัปตันแจ็คสเปโร่มา โดดลงมา
ขนาดนั้นเลย
เออ
คาริเบียน
แคริบเบียน
แดงเนี่ยเหรอ
สนิมจะเป็นแบบสนิมเหล็กเยอะอะ
ธรรมชาติคัดสรร
อันนี้นะจะเป็นแสงจากท้องทะเล้
โอ
แสงนี้เลย นี่เราจะเราจะเจอคนอย่างนี้ดิ
ใน
จะเจอคน
เอ้ยในในกล้องในกล้องไม่เห็นคนเว้ย
มาทางนี้ไม่เห็นม้าน้ำเลย
เออมานะ
อะไร
มาน้ำไหนเอ้ยมีมาน้ำด้วย
เออ มานะอยู่ช่วงแรกๆกันน่ะ ตรงมาเอ
ดูไม่ทั่วน่ะ
เอ้ยแต่เขาแต่เขาแต่เขาบอกว่าแต่บอสบอกว่ามันสลับ
ไม่มันไม่มีมั้ง
ใช่
สลับที่กันไม่ใช่
ตรงตรงไอ้ คุณอะไรนะมาน้ำเนาะเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ในน้ำในป่าในสายตามีแต่เธอจับมือเธอไปเลยนี้
เนี่ยอะไร
ทะเล
พูดอะไร
เนี่ยเดินต่อไปอีก
โอ้ เฮ้ยปลาฉลามมดปลาฉลาม
อ่าน้ำเขียวแล้วจะผ่านมาน้ำเนาะตรงไอ้นั่นเนี่ยแรกอะไร
โอ้ ว้าว
อ่อนไง
เนี่ยนะ The biggest
ไปเดินสะพาน
อ่า อันนี้อันนี้คืออ๋อเราเราเดินข้างในได้ ใช่ไหมว่าเราเดินข้างในได้
ได้สิได้สิ
ว้าว
เนี่ยลงไปข้างล่าง
แล้วปลาที่บนหัวเราแหละ
เฮ้ย
ดูแมงกะพรุนไอ้นี่เนี่ย
ปลากระเบนปลากระเบน
ตัวยังใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยว่ายไม่ไหวแล้วมั้งน่ะ
เออ
เออ
หลับหลับจะหลับเออ
นอน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยตกใจตกใจมาจากไหนเนี่ย
นู่นฉลาม เกาะอยู่บนนั้น
เฮ้ยฉลาม
เออ
เกาะอยู่ข้างบน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แต่แต่มีฉลามนะ
อืม
อันนี้อันนี้ใหม่เนาะรู้สึกเนาะ
เออ อะไรใหม่
โอ้
อันเดิมอันเดิม
มีตัวนอนบนหินด้วย
ใช่
เออเออเอ้ยเพิ่งเห็นนี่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  เออไม่ไหวแล้วขี้เกียจว่ายแล้วเออ
ที่เขียนว่ายหลับหลับ ที่นอนกันนั่นน่ะ
ได้ด้วยนะ
เหรอมันไม่หลับเหรอ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรวะถุงลม ที่ใหญ่พอ
ฉลามต้องฉลามต้องว่ายน้ำตลอดใช่ไหม
มันเลยต้องมันเลยต้องว่าย มันเลยต้องว่ายเพื่อจะเอาออกซิเจนเข้า
แล้วอ้าวแล้วนี่มันก็ไม่หลับเลยสิ
มันหลับไม่ได้ไง
ก็ถ้ามันเวลานอนมันจะว่ายช้า แต่ต้องว่าย
เออดีดีมัน
โอ้ยนี่นี่นี่
ชอบหน้ามันมันหน้ายิ้ม
เออหน้าตลกดิ ปากมันนี่
ไอ้ยนายยิม
เฮ้ยไอไอสองตัวนี้เหินเหินมันกระดกอ่ะ
เออ
ใช่ไหมละเหิน
เออมันกระดกอ่ะกระดกปีกอ่ะ
เดินมาเดี๋ยวมา
มันบิน
เดินมาเนี่ยแหละ
หายไปแล้ว
นะฮะมันหายไปไหนละ เฮ้ย
ไอ้นี่เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้โห โอ้
โอ้โหมันเครื่องบินเลยเนาะ
นึกว่าแบบเป็นนกอ่ะนกใต้ทะเลอุ้ยแล้วหางยาวมากเลยนะ
ปลาที่สายหน้าสายหางกันหมดเลย
มาดูกูทำไมเนี่ย กูมีอะไรให้น่าดู
ไอ้มันบินเหรอปลากระเบน
เออตลกดีอ่ะ
เออ เฮ้ย
มันคนละสายพันธุ์เปล่าดูไม่เหมือน
เออคิดว่าแบบมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
ปลากระเบนบิน
มะเขาเรียกว่าอะไรนะมาสจอรหันกรันยอ
ปลากระเบนบิน
ปลากระเบนบินได้ นี่คือข้อพิสูจน์ปลากระเบนบินได้
มามาแล้ว
เฮ้ยนี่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  มาชุดใหม่
ตัวเดิมฝูงเดิม
เฮ้ยแต่หน้าเขาไม่ไม่แบนนะลูกสังเกตไหมเขามีจมูกอ่ะ
ไม่ใช่
เหมือนค้างคาว
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนเครื่องบินเลยนะ
เหมือนค้างคาวอ่ะ
กางกาว
แปลว่ามันคนละสายพันธุ์
แล้วนี่อะไรนี่
เออคนละสายพันธุ์แน่ๆเลย เออ
มันเหมือนนกอ่ะ
เนี่ย
อ่า
เขาไม่แบนจุ๊จูปาก
หน่วยหน่วยหน่วยลาดตระเวน
นี่ไงบอสฉลามหลับอยู่ข้างล่างอ่ะฉลามมันหลับอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
จบละจบละความน่ากลัว
จบ จบแล้วปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
มา
้ เขามีเตียงนอนของเขาด้วยนะโอ้ยเตียงนอน
พักผ่อนละ
เฮ้ยนี่นี่นี่มามาใหม่มาใหม่นี่นี่ เฮ้ยหน้าตาอืมทำไมหน้าหน้าตาเหมือนแมวเลยอ่ะ
เป็นแมวอะ แมวกระเบน
เออ
เหมือนแมวตรงไหน
เฮ้ยหน้าตาเหมือนแมวเลย เฮ้ยนี่
ไม่เหมือนแมวอะ
คล้ายๆอ่ะ ขณะนี้เรากำลังเข้าไปข้างในอุโมงค์ โอ้โห
แล้วมันกากา
อะฮะเออมันมันสะท้อนแสงอ่ะ
เหมือนหางแหว่งเลยคนเนี้ย
ใช่เหรอ่ะ
มันเป็นของมัน
มันเป็นของมันอยู่แล้ว อุ้ยเพราะมันเกาะดูมันเกาะดิ โอ้
บางทีก็อยู่กันเป็นปู่เป็นย่าเลยเนาะ
ใช่
โอ้เนี่ยก็ปล่อยน้ำ ออกซิเจน
เออปู่ ปู่บายยังจอ ว้าว
เนี่ยมีปลาเนี่ย
เออเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรนะวัดปลาอะไร เออ
อุ้ย อ้าวมีการนาบนะ
มันนอนแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว
เหนื่อยแล้วว่ายเหนื่อยแล้ว
เออ เนี่ยมันเนี่ยมันแปะมันแปะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันแปะอยู่ตรงเนี้ยรีบไปไหนแล้วอะ
มันนิ่งเลยเนี่ย
นิ่งเลย เอ้ยวัดมันมีผึ้งทะเลด้วยเหรอ เนี่ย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 มันมีไอ้ผึ้งผึ้งทะเล ผึ้งทะเล อ้าวมันไม่ใช่ผึ้ง <laughs> มันไม่ใช่ผึ้ง เฮ้ย เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบหรอเฮ้ย
ตะกัด
<laughs> มันเงอะอะ
อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะเอ้ยถือหอกโพไซดอน
ฉลาม
ฉลามฉลามถือหอกโพไซดอน
ฉลามใส่กางเกง
เฮ้ยไอ้ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เราสนใจอ่ะ นี่คืออะไรพวงกุญแจ
ไม่ใช่ไปสามสิบสามห้าเอง
สาบันร้อยเปล่า
อันนี้มีอะไรนกหวีด
ฮะ
รูปนกแก้ว
นกแก้ว
มันเป็นนกหวีด
นกหวีด อ๋อนี่ไงเนี่ยวิโซใช่ป่ะบอสวิโซ โอ้โหแต่แต่ไฟตอนนี้กระพริบมากเพราะมันเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์ไง นกหวีดแต่มาขายในอควาเรียมเนี่ยนะ
ถูก
เราเฉพาะเงินสดอ๋อเนี่ย
มีความเงินสด นี่ไม่รับเงิน
เฮ้ยมีฟอสซิลเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาไปจุ่มน้ำใช่ป่ะเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เอาไอ้ไม้เนี่ยแค่แค่เล่น
ฟอสซิล โอ้ my god
เออ
ไอ้แค่นี้ไหม
เออเออเอาเลย <laughs> เฮ้ยนี่มีตัวตัวนี้นะวันนี้ร้อยยี่สิบ วัดวัดเอาอันนี้อีกอีกอันหนึ่งเท่าไหร่ร้อย
เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
อันนี้ร้อยยี่สิบ
อันนี้อันหนึ่งนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
โอเคไป <laughs> มา